สวัสดีครับพี่น้องครับ หลังจากที่เริ่มตั้ง2 โมงครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ 10 โมงตรง รอรถลำโพงเข้าครับข้างละ3 นาทีจบละ นี่ก็จะปล่อยประดับเฮ็ดข้าวครับเอาก็จะพักผ่อน นอนเอาแฮงจากชั่วโมง โอ้ดีมื้อนี้อากาศบ่ร้อนครับ ไปเนี่ย มื้อนี้ก็ฝนตกหลายพื้นที่อยู่ครับ มื้อนี้เห็นพี่น้องถามครับ มื้อนี้เขาเล่นอยู่คลอง6ครับอยู่หลังตลาดอาม่า แต่ตลาดอาม่าเนี่ยตั้งอยู่คลอง7ตั้งอยู่คลอง7คลองหลวงปทุมธานีครับผมหม่องที่เขาเล่นน่ะอยู่หลังตลาดอาม่าเลยครับ แต่อยู่คลอง6แต่คลองหลวงปทุมธานีกันครับ เห็นพี่น้องคอมเมนต์มาว่าคือบอกรายละเอียดเนี่ย ครับ ขออนุญาตบอกในคลิปนี้ แล้วกัน เออปวดหัวแต่สองเวทีเล่นซ้อนกันนี่แหละพี่น้องไง เวทีลำไยอยู่หลังเวทีหมอลำ นี่บ่งำมอนิเตอร์หมอลำเบิดหม้อเนี่ยฮะ พอเวทีตั้งแล้วแผนกต่างๆก็เริ่มขยับกันแล้วครับ ตอนนี้โอ้ยเฮ็ดน้ำกินมันบ่ นึกว่าถ้าน้ำล้างจานนั่น ในห้วยเต็มเลยในคลองเนี่ย
น้ำอ่ะ
ครับ
ใครอยากได้การละลายไม่มีปัญหาเลยเหรอ
น้ำกินแต่บ่มีน้ำแข็งเนาะ
บ่ไปกินวันแล้ว
เฮ้ย
เอาน้ำแข็งก็
บอส
โอ้ย
นี่ไปตลาดเตี่ย นี่ไปตลาดเตี่ย เอานี่ไปตลาดเตี่ย ซื้อน้ำแข็งมาได้ไหม เอา20 บาทก็กินมาเบิดหรอวะ น้ำแข็งหลอด20 บาท ย่างไปตลาดเนี่ยเดี๋ยวอาม่าเนี่ยเดี๋ยว อ๋อมีร้านค้าใกล้ๆนี่เดี๋ยว เอา โอ้ย่างไปเดี๋ยวก็สะดวกทั้งสองทางแล้วลูกน้อง ทางซ้ายไปนี่ มินิ ครับบิ๊กซีน้อย ครับไปทั้งพี่ เซเว่นสองเซเว่น กับตลาดสด
แม่มันไม่ใส่ ของ โมเรื่องเงินเรื่องคำเนี่ย ว่า มือฝาร้านอีกอะ
กลับมาอย่างมึงเนี่ย
ผมบ่ไปแล้วครับผมไปเห็นแนวเหรียญแล้ว
นี่ยังป๋า
ไปตีสปินเอาปืนไปยิงแน่นอนมาฆ่าน่ะ
บอกว่านี่
ว่าสั้นว่าซี่แต่บอส
บอส
ไอ้ก็มั่นใจในตัวมึงแหละมา ไอ้ว่าบอได้มาปังนึง บอส แต่ไอ้ก็มั่นใจในตัวมึงแหละ
ผมบ่ไปหรอก
โอ้โห
อ๋อวันมีตลาดอยู่
นี่ <laughs> โอ้ก็อย่าไปซื้อตัวแพ้มาพร้อมเถอะเว้ย
มันเรียกว่าผมแพ้มันนั้นแบบมีดพูนไว้ มันมีเกียร์เหยียบผมว่า
เดี๋ยวตากแดดเดียวมาให้พร้อมเลยโอ้ทุกข์เลยเนี่ย
เอามาเก่งกินได้เลยเหรอ
กางเกงกูบักบอสเสื้อกูพกไปเลย
ไปได้ไปเชียร์ป่ะ
เฮ้ย มึงย่าอัน มึงจะมาหลุดได้มันเจ็บปากจริงเนี่ยปะเนี่ย
บอกผมท่านได้ขึ้นสายไหมอยู่
ไอ้มึงเปลี่ยนลูกปืน
เปลี่ยนลูกปืน
สายปืน
จังไดไอ้ก็มั่นใจในตัวมึงคือเก่าละ
นี่คือเนี่ย
ก็อยากให้ได้อยู่ แต่ไอ้คิดว่าบ่น่าได้ เบิ่งจาก
เท่าไหร่บ่ไปแล้วเท่าไหร่บอสสายปืนอ่ะ
มันสัตว์
สายปืนเท่าไหร่
ถึงแล้วกี่บาท
ฮะแล้วหมวกใครมาวางไว้บนนี่น่ะ สายปืนจากบาท
ตั้งแต่มาหมอลำได้ปลาไปขายจากโลละ
โอ้ได้ไปขายเดี๋ยวเห็นว่าก็ดี
ไปซื้อมาบ่ได้เที่ยว
ยังไม่ได้เห็นมันได้อีกตัวอยู่
อ๋อผมไปตัวเดียวผมขายได้150 บาทอ่ะ
อ๋อ
ลูกว่า
ขายไม่ดมมา
เออ
พี่กายอย่างนั้นบ่
บอกเรื่องปีไก่ปีก้อนที่ไปลักปลาคอปลาคอนเขาน่ะ
บอกที่ไม่ได้ป่าก็ขายยาดมร้อยหนึ่งดอกกระบาด
นั่นแหละ
150 บาท
นั่นแหละ
ตัวเดียว
ปลาตัวเดียวนั่นแหละอันอยู่อันศรีสะเกษน่ะ
นั่นแหละได้แค่นั้น
เออปลาอยู่ในสระเขาน่ะ
หัวบาดว่ามันก็ยิ่งสิมันดีมันมีแห้งกันดีหูมันเหียก
บ่ผมบ่ไปหรอกเก็บบ่ไปหรอก ยังมีตัวว่ามีตัวว่า
ปลามันผู้น้ำลงๆนี่นะมันเปียกปากมันเปียกหัวมันนะ
มุดน้ำบ่ลงอ่ะ
อ๋อมึงแซงมามันเบิด
ปลามันแห้งอ่ะ
กินไม่ไหว
พี่ซื้อมาม่าเอาไว้เดี๋ยว
พี่โจเอาแนวมาหมุนไปเนี่ย
จ้า
มาได้หรอกยิ่งหนู
มันเป็นป้าประกันจองฮะเอาแนว
ก้อนบ่ได้หรอก
หลังไม่ชี้
ป้ามึงนี่นะ
ปลาประกันจองเอาแรงนี่แล้ว
เขาปลูกไว้ขายแล้วมั้ง
ดีๆเลยตั้งแต่
ฮะเขาปลูกไว้ขายเดี๋ยวเขาเจ้าของเขา
ยาถูกไป
แรงนี่เลยแล้ว
เนี่ยล้อกินอันนี้ก็ได้นะล้อกินต้มปลาคอกบ้านเนี่ย
ข้างหลังนี่แหละ
บ่ไปละ
หลังไม่ที่ต้มว่ะ
ไปว่าได้อยู่
ไปได้อยู่ขนาดอีพออวยพรแล้ว
ไข่อยู่บ่ไข่อยู่บ่ไข่อยู่
ถ้าว่าได้ก็ซ้ำเติม เผาเลย
ต้ม
เผา
เอ้า
เผาด้วยแล้วเอามาย่างกันละเผาเกลือ
ต้ม
เศษขยะเตียแต่เนี้ย
มะนาวมีมะนาวอยู่ไหนมะนาวเขาไว้
มันเน่า
มะนาวอ่ะ
อันนี้น้ำ
อยู่คนละมองแล้วไม่กินน้ำไก่แล้วมา
เนี่ยคนละเรื่องนี่น้ำของไอ้นั่งร้านนั่นนะอันจอแล้วแต่หักให้ลงกันเด้อ
25ไม่เป็นไรครับเป็น28
จอกระเทือนละยังวะน่ะ
หามากินครับยังไงกินกับ
ก็มีก็เป็นก็บอกกันอะไร
กินให้คอยซ้อนกินบ่กินแบบบ่ใส่ซ้อน
ไปได้อีหละ อย่าไปหยอดด้าเพื่อนให้เข่าฟรีมองเข่าฟรีประตูมันอยู่ทั้งพุ่นน่ะ เพราะว่าเพื่อนเหมาไว้ให้แล้ว นี่ไงพี่น้อง โอ้บรรยากาศนะ โอเคเลยครับ คร่าวๆว่าได้บัตร350 บาทนะท่าน บัตร350 บาท เข้าชมฟรี2เวที มื่อนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงปะทะลำไย ไหทองคำ กับผู้ใดอีกบ่โอ้ป่าไหม แต่คลิปนี้จะฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ